น่าจะชัวร์แล้วนะครับว่าจะมี 2 รุ่นเรือธงที่เตรียมใช้ Exynos 2600 ตัวล่าสุดที่เป็นชิป 2 นาโนเมตรนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเปิดตัวของ Samsung ที่ Exynos 2600 ที่บอกว่าเป็นชิป 2 นาโนเมตรเนี่ย ก็ต้องถือว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทาง Samsung เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นการที่เขาเคลมได้แล้วว่าเขาเนี่ยมาก่อนคนอื่นนะครับ พัฒนาไปได้อีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับผม ตัว Exynos 2600 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเทียบกับรุ่นก่อนนะครับผม CPU เนี่ยเร็วขึ้น 39% นะครับ ก็คือเทียบกับตัว Exynos 2500 เนี่ยใช้ AI แรงขึ้น 113% นะครับ ตัวกราฟิกเนี่ย GPU เนี่ยเขาบอกว่าแรงกว่า Snapdragon 8 Elite Gen 5 29% นะครับ อันนี้เคลมนะครับผม ตอนไปทดสอบจริงอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็การประมวลผล AI ที่เป็น NPU เนี่ยเขาบอกว่าแรงกว่าชิป A19 Pro ของ Apple 6 เท่านะครับทีนี้มาดูว่า 2 รุ่นที่ค่อนข้างชัดแล้วนะครับ ว่าจะใช้ตัว Exynos 2600 ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ย ตัวที่จะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือตัว Galaxy S26 ทั้งในรุ่นเริ่มต้นรุ่น Plus แล้วก็รุ่น Ultra จะใช้ Exynos 2600 ในบางประเทศนะครับ แต่บางประเทศก็ยังต้องใช้ชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon อยู่ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Galaxy Z Flip8 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเปิดในช่วงซัมเมอร์ 2026 ก็คือประมาณช่วงกรกฎาคมสิงหาเนี่ยนะที่เป็นรอบจอพับของเขานะครับ ตัวเนี้ยที่เขาวิเคราะห์กันนะเขาบอกว่าการที่ Samsung เลือกใช้ตัว Galaxy Z Flip8 เนี่ยมาใช้ Exynos 2600 เนี่ยเพื่อเป็นการควบคุมต้นทุนการผลิต แต่ว่าตัว Galaxy ที่เป็นตัว Z Fold 8 เนี่ยที่เป็นจอพับตัวใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าจะยังใช้ Snapdragon อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจครับที่เขาบอกว่าเฮ้ย Exynos อ่ะ 2600 เนี่ยมันดีกว่าคู่แข่งหลาย ๆ ตัว แต่ว่าเขากลับยังไม่ได้เลือกใช้กับ line up ของเขาทั้งหมด แต่ว่ายังมีการแบ่งว่าต้องมีส่วนหนึ่งเนี่ยใช้ Snapdragon ด้วย ตรงเนี้ยโดยภาพรวมเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการทำตลาดในชาติตะวันตกมากกว่านะครับ ที่บางทีแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าใช้ของตัวเองหมดเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะถูกมีเรื่องของการกีดกันทางการค้าบ้างนะครับ ซึ่งก็ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ จีนเองก็อย่างที่เห็นนะครับว่าใช้ทั้ง Dimensity นะครับผมแล้วก็ใช้ทั้ง Snapdragon ด้วยเนี่ยครับมันก็จะเป็นการเวทน้ำหนักว่าถ้าขายในประเทศตัวเองเนี่ยใช้ชิปเซตแบบหนึ่งแต่ว่าเวลาต้องไปทำตลาดข้างนอกเนี่ยก็ต้องเลือกชิปเซตอีกแบบหนึ่งไปทำตลาดนะครับ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเคลมว่าชิปเซตเขาเนี่ยมันดีกว่าเร็วกว่ายังไงก็ตาม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็คงรอดูช่วงที่เปิดตัวกันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะจัด การเรื่องการใส่ชิปเซ็ตแล้วก็การทำตลาดยังไงนะครับ